สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับ มาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับ ว่ามีสาระอะไรเด็ดๆน่าฟังกันบ้างนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ข่าวดีกันก่อนนะครับ ล่าสุดนะครับตามรายงานของไซมอนเพียสผู้สื่อข่าวทีหนึ่งจากเดอะการ์เดียนนะครับได้ออกมารายงานว่าลิซาโด martinez และ garnacho ได้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาแล้ว โดยที่ลิซาโด martinez นั้นไม่ได้มีการสวมเครื่องป้องกันที่ข้อเท้าหลังจากจบเกมกับอาร์เซนอลนะฮะ นั่นก็หมายความว่าอาการบาดเจ็บของลิซาโด martinez นั้นไม่ร้ายแรงเท่าไหร่นะครับ และนอกจากนี้นะครับทางเทนฮากเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ martinez ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ โดยทางเทนฮากนั้นได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า martinez เนี่ยมีปัญหาที่ขานะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอาการบาดเจ็บหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะครับทางเทนฮากเนี่ยก็รอให้ทีมแพทย์แมนยูตรวจสอบวินิจฉัยให้ละเอียดอ่อนเสียก่อนนะถึงจะออกมาชี้แจงอาการของ martinez ว่าเจ็บหรือไม่เจ็บ และถ้าเจ็บเนี่ยจะพักเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจนะว่า martinez ไปเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาและจะมีอาการบาดเจ็บกลับมาหรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูกันบ้างนะครับ ที่ตามรายงานของ Daily Mail ได้ออกมารายงานว่า ยังคงมีความหวังว่าการขายสโมสรจะเสร็จสิ้นโดยทั้งทางด้านทันชียัตซิม และก็ทางด้านเซอร์จิมนะครับ โดยพวกเขานั้นมีความเชื่อว่าการเทคโอเวอร์ยังคงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ โดยบริษัทเลดกรุ๊ปนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลการขายสโมสรแมนยูเนี่ยยังไม่ได้แจ้งถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะการขายสโมสรแต่อย่างใดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตำนานของแมนยูอย่างแกรี่เนวิลนะครับก็มีความเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตระกูลเกลเซอร์ก็จะขายสโมสรแมนยูอย่างแน่นอน แม้ว่าข่าวที่ออกมาต่อสาธารณะล่าสุดเนี่ยจะอยู่ในทางตรงกันข้ามก็ตามนะครับ เวลาเท่านั้นที่จะบอกได้ว่าอนาคตของแมนยูนั้นจะเป็นอย่างไร แต่แฟนบอลหลายคนเนี่ยก็ต่างหวังว่าจะมีการแก้ปัญหาเรื่องภายในของสโมสรไม่ช้าก็เร็วนะครับ แหมนับว่าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูเนี่ยลุ้นยิ่งกว่าการซื้อนักเตะเข้าสโมสรอีกนะครับผมต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปว่าสโมสรแมนยูจะมีเจ้าของคนเก่า หรือจะมีเจ้าของคนใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเทนฮากกับ sancho นะครับที่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้จะมองหน้ากันไม่ติดแล้วนะครับ คือเมื่อวานนะครับก็มีนักข่าวคนหนึ่งนะครับได้ไปถามเทนฮากว่าทำไมจาดอน sancho เนี่ยไม่มีรายชื่อติดทีมแมนยูที่จะมาพบกับอาร์เซนอลนะครับโดยเทนฮากเนี่ยก็ตอบไปสั้นๆว่า sancho เนี่ยซ้อมไม่ดีพอเขาไม่ตั้งใจซ้อมอะไรต่างๆนานานะครับเมื่อบทสัมภาษณ์ของเทนฮากนะครับหลุดว่อนไปทั่วโซเชียลเลยเนี่ย sancho นะครับก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะโดย sancho เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า โปรดอย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณได้อ่าน ผมจะไม่ปล่อยให้คนพูดในสิ่งที่ไม่จริงอย่างสิ้นเชิง สัปดาห์นี้ผมฝึกซ้อมได้ดีมาก ผมเชื่อว่ามันมีเหตุผลอื่นสำหรับเรื่องนี้ที่ผมไม่ได้อยู่ในทีม ผมเป็นแพะรับบาปมานานซึ่งไม่ยุติธรรมเลย สิ่งเดียวที่ผมอยากจะทำก็คือเล่นฟุตบอลด้วยรอยยิ้มและช่วยเหลือทีมของผมให้ดีที่สุด ผมเคารพการตัดสินใจทั้งหมดของทีมงานรวมถึงผู้ฝึกสอนด้วย ผมเล่นกับเหล่านักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีความสุขมากที่ได้ทำเช่นนั้น ซึ่งผมรู้ว่าทุกสัปดาห์คือความท้าทาย ผมจะต่อสู้เพื่อตราสโมสรแห่งนี้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากแคริงตันนะเป็นข่าววงในนะครับที่เขาได้ออกมากล่าวนะครับว่าเจดอน sancho เนี่ยได้พูดคุยกับเทนฮากในล็อกเกอร์นะครับก็คือห้องแต่งตัวนะสองต่อสองนะครับโดยทาง sancho นะครับเขามีความเชื่อว่าสิ่งที่เทนฮากทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นผลกระทบต่ออาชีพการค้าแข้งของเขาในอังกฤษนะครับและอีกอย่างนะครับทางด้าน sancho เนี่ยเขาก็ยังมีข้อสงสัยนะ แบบว่าในช่วง pre-season เนี่ยทำไมผมลงบ่อยผมลงเยอะแต่พอเริ่มต้นฤดูกาลเนี่ยอยู่ๆเขาก็ไม่ได้ลงเล่นไปดื้อๆนะฮะเขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรหรือเปล่ามีมีอะไรส่วนตัวหรือเปล่านะครับซึ่งนะครับทางจารอน sancho เนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าสิ่งที่เขาซ้อมกับทีมเนี่ยและก็ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันดีที่สุดแล้วที่เขาทำนะครับแบบเขาทุ่มเทจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้นะและนอกจากนี้นะครับทางด้านข่าวของแคริงตันนะแบบสื่อวงในนะเขาได้บอกนะครับว่าทางเทนฮากเนี่ยก็ได้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับถึงปัญหาที่ sancho นั้นไม่สามารถตอบสนองต่อการฝึกซ้อมของเทนฮากได้ก็คือทางจาดอน sancho เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าใจปรัชญาของเทนฮากนะครับก็คือปรัชญาการนำทีมของเทนฮากเนี่ยนะครับรวมถึงการเล่นแบบเป็นระบบของเขานะฮะทางเทนฮากก็เลยไม่เลือก sancho ลงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่าการที่ sancho ออกมาพูดอย่างนี้นะออกมาโพสต์อย่างนี้และการที่เทนฮากนะก็ได้ให้สัมภาษณ์อย่างนั้นไปนะครับไม่รู้ว่าทั้งสองคนนี้จะยังมองหน้ากันติดหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของรอยคีนนะครับที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของมาร์ซิยาลโดยบอกว่ามาร์ซิยาลเนี่ยยังทำผลงานได้ไม่ดีพอทำให้แนวรับของอาร์เซนอลนั้นรู้สึกสบายใจเวลาเจอกับมาร์ซิยาลนะครับอีกอย่างนะครับทางรอยคีนก็ยังเชื่อว่ามาร์ซิยาลเนี่ยยังไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย แต่ในทางกลับกันนะครับทางเทนฮากกลับมองว่าผลงานของมาร์ซิยาลนั้นเป็นไปในทิศทางเชิงบวกนะครับและเทนฮากก็ยังเชื่ออีกว่ามาร์ซิยาลเนี่ยเข้าใจปรัชญาและการทำทีมของเขาอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าใครถูกใครผิดนะฮะก็ต้องรอดูว่าความคิดเห็นของรอยคีนและความคิดเห็นของเทนฮากน่ะใครจะถูกใครจะผิดนะครับเวลาเท่านั้นล่ะครับจะบอกได้ว่าใครถูกใครผิดนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของจาดอน sancho นะครับที่ทางริโอเฟอร์ดินานด์นะครับเขาก็ได้ออกมาพูดผ่านช่อง YouTube ของเขานะครับอย่างช่อง YouTube แบบ ไฟว์ Present นะครับเขาเชื่อว่าจาดอน sancho นั้นจะต้องย้ายไปร่วมสโมสรในซาอุดิอาระเบียหรือไม่ก็ต้องนั่งบนม้านั่งสำรองของแมนยูตลอดจนจบฤดูกาลนะครับสาเหตุที่เฟอร์ดินานด์เชื่อว่าจาดอน sancho จะย้ายไปลีกซาอุนะครับก็เพราะว่าตอนนี้ลีกซาอุมันยังไม่ปิดนะครับมันยังเปิดอยู่นะฮะทั้งนี้นะครับทางเฟอร์ดินานด์เนี่ยเขาก็ได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยนะครับว่า sancho เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโพสต์บนโซเชียลมีเดียแบบนี้ถ้าเขาไม่ได้ทำผลงานได้ดีในสายตาตัวเองนะครับเหมือนประมาณว่า ตัวเองอะคิดว่าเล่นดีอยู่แต่คนอื่นอะเขามองยังไงอะคุณคิดว่าตัวเองเล่นดีหรือเปล่าคุณลองไปถามคนอื่นดูซิอะไรประมาณนี้ครับอย่างไรก็ต้องติดตามสถานการณ์นี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่า sancho ได้ออกมาทำอะไรแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า อาจจะเป็นกรณีคล้ายๆกับโรนัลโด้เลยนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็ขออนุญาตให้คะแนนนักเตะนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยได้คะแนนมากน้อยเพียงใดนะครับโดยอังเดโอนาน่านะครับก็อยู่ที่ห้าคะแนนนะครับอารอนบานบิซาก้าเนี่ยอยู่ที่เจ็ดคะแนน วิกเตอร์ลิเดเลฟหกคะแนน martinez หกคะแนนดาโรเจ็ดคะแนน casemiro หกคะแนนคริสเตียน eriksen เจ็ดคะแนนแอนโทนีหกคะแนน bruno เฟอร์นันเดสเจ็ดคะแนน มาคา rashford เจ็ดคะแนนมาร์คซิยาวหกคะแนนและผู้เล่นสำรองนะครับอย่างรามุสฮอยลุนก็ได้หกคะแนนแฮร์รี่แม็กไวร์ห้าคะแนน garnacho หกคะแนนและสุดท้ายครับจอห์นนี่อีแวนได้หกคะแนนนะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ